โอ้ ฝนตกทุกคน ฝนตกลัดเช้า เข้าฮั้วเข้าสวน โอ้ เด้อๆๆ จักล้ม มาเก็บมะเขือมะพริกก่อน โอ้ย พะลาดเกิบขาดแล้วเนาะนี่เนาะ แฮงประหยัด นี่หมากพริกนะทุกคน เอาหมากพริก เอาหมากพริกดิบ ไปกัดอันสิป่นปลาทุกคนมื้อนี้ กล้องก็อยากเอียงหน่อย จับมือเดียว คิดอยากกัดหมากพริกดิบ กินกับป่นคือสินัวนะทุกคน ต้องเอาหลายดอก กินบ่เบิดดอก เท่านี้ก็โอเคแหละ หมากหุ่ง โอ้ย ได้มะเขือนำสองสามหน่วยทุกคน สบายดีทุกคนทุกหม่องทุกบ่อนเด้อ มื้อนี้ก็วันหยังเนาะ ลืมแล้วมื้อนี้ ฝนตกรินทุกคน พามาเก็บผักเก็บหญ้ากินกับป่นกับแจ่ว อาหารแบบลาวๆ เฮาทุกคน บ้านนอกบ้านนาเฮา กินยามใดก็แซ่บคือเก่า หาผักหาหญ้า แนวอยู่แนวกินก็บ่ได้อึดบ่ได้อยากทุกคน ถ้าว่าเฮาขยันขันแข็งปลูกกิน ปลูกกิน อ้า หมากพริกตัวนี้คือใหญ่ทุกคน สะออนแท้เด้อ โธ่ หญ้าบาดขา เบิดนี่สิบ่เป็นกระเพาะบ่ คือหน่วยใหญ่แท้นี่นะ โอ้ คนน่ะ สะออนทุกคน ย่างส้มอยู่ กล้องกะตกแน่บ่ตกแน่นั่นละ <laughs> เพราะว่ากั้งคันฮ่ม บิดปุ้นบิดพี้อยู่ คือว่าเห็นเห็ดทุกคน เอาเห็ดขาวไปหมกดีกว่า เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เห็ดขาว นี่ เห็ดขาว โอ้ย อยากเฒ่าเลย มาบ่ทัน เอาลงไป คันฮ่มก็ปีน ส่ำนี้แหละทุกคน ฝนตก ตอนนี้ก็ประมาณ 7 โมงกับ 16 นาทีทุกคน มืดฝนมาพู้น พู้น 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 ทุกคน มืดฝนขนาดเลย สิไปหาพ่อล่าได้อยู่บ่ มืดฝนแฮงแท้มื้อนี้ หากใครอยู่ทางมันนั่น ทางดำมันบ่เปื้อนดอกทุกคน นางว่าฝนตกนางก็สิออกไปคือเก่าได้ กินข้าวกินน้ำแล้วพุ้นแหละ เราไปต้มปลากันเลย สู้ๆ นำกันทุกคน ชีวิตเฮาแต่ละมื้อแต่ละวัน สู้ไป ไผก็มักความดี ไผก็ทำความดี สู้ไป กำลังติดไฟทุกคน ดังไฟแล้วเรียบร้อยแล้วทุกคน มีปลา มีผัก ผักแก้ม หลายอันหลายแนว ผักแว่น ผักกระถิน ผักคาด มะเขือ เห็ด หัวหอก หัวหอมทุกคน เรียบร้อยแล้ว ก็เดือดแล้วทุกคน นาตาลีก็จะใส่มะขามไปเลย FC เพิ่นนั่น เมื่อคืนนี้นาตาลีอันทั้ง FC ทั้งเมืองนอกเพิ่นคอมเมนต์มา <coughs> นาตาลีก็ว่า นอนหลับฝันดีเด้อคุณพี่ เพิ่นสิว่า <laughs> เพิ่นว่าฮู้อยู่เวลานอนของเจ้า เพิ่นว่า ค่ะ นาตาลีอวยพรให้นอนหลับฝันดีจ้า บ่ได้ว่าจั่งใดดอก อวยพรให้นอนหลับฝันดี เฮาก็ตอบได้คือกัน แต่ว่าเมื่อคืนนี่นาตาลีนอนเว็นทุกคน นอนแต่เว็นจักหน่อย ก็ใส่น้ำปลาแดกทุกคน ต้มปลาแบบบ้านนอกเฮาคือเก่า ก็ดีอกดีใจคือเก่าเนาะทุกคน FC หลั่งไหลมาทางใต้ทางเหนือ บ่หวาดบ่ไหว ไหลมาทางใต้ทางเหนือ นาตาลีก็ดีใจ คอมเมนต์หลั่งมาโหนตอบ ตอบคักตอบแน่ ส่ำตอบจดหมายเนาะทุกคน ยิ้มกดอ่าน ตาหวานกดเปิด ตอบคอมเมนต์ทุกมื้อทุกมื้อทุกคน เฮาก็สิใส่เห็ด เห็ดขาว เอาในตอม่วง ป่นใส่กันเลย ชีวิตคนเฮาก็สู้แต่ละมื้อแต่ละวันเนาะทุกคน สู้มื้อนี้พะยังมื้ออื่นเนาะ ปลาทุกคน น้ำเดือดแล้ว สู้ไปสู้มา คือนาตาลีเว้าหั่นแหละทุกคน ขอแต่อย่าเจ็บอย่าปวด มีเรี่ยวมีแรงแล้วสู้ไป มื้อนี้ก็ฝนตกทุกคนเอ้ย มืดฟ้ามืดฝนคือเก่า บ่ไปทางใด ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ขอบบุญขอบคุณหลายเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ FC ทุกคนที่ฮักที่แพงนาตาลีคือพี่คือน้อง ที่ว่าบ่ข้ามโฆษณาเนาะ ขนาดว่าอยู่ไกลกันต่างถิ่นต่างแดนก็ยังว่าอีดูสงสารกัน ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่ว่าบ่ข้ามโฆษณานาตาลี อ้าย แหนมเห็นมะเขียบสุก เอามาเบิ่ง เอาพูด เอามะเขียบสุกมากินก่อนเบิ่ง นั่งไปมาอันง่ามะเขียบพอดีทุกคน มันดอยลงมาหั่นนะ มันก็บ่คักปานใดดอก สุกคาต้น มันจะกินได้ มันคือมาเปื้อนแท้ หวานนะ มียายเพิ่นมาเพิ่นคอมเมนต์มา อันยายน่ะมักเบิ่งเจ้าป่นปลานาตาลีกับป่นให้เบิ่งนี่ทุกคนป่นปลาทู มื้อนี้ป่นปลานิลมื้อก่อนน่ะป่นปลาทู ก็ FC หลายคนหลายคนเพิ่นก็บอกมาเนาะทุกคนปลูกผักปลูกหญ้ากินได้เด้อเพิ่นว่าโดยจ้า ปลูกอยู่ค่ะ ก็พอได้เก็บอยู่ได้ช่วงนี้มันทางอัน มันอยากเบิดนี่เฮาเก็บดุเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้ออีกที่ทุกคนทุกหม่องทุกบ่อน ต้มปลาสู่กินทุกคนมื้อนี้ป่น จี่บักพริกไปนำทุกคนค้างไว้นี่แหละ ทางบ้านนาตาลีกาเพิ่นก็สิทำบุญห่อข้าวทุกคนกำลัง จีกใบตองใบไต้ตากแดดตากไม้ห่อมื้อนี้แหละ มื้ออื่นตักบาตร ห่ออันหยังห่อข้าวสากหรือว่าห่อประดับดินเนี่ยนั่งกันหลงๆลืมๆ ฝนก็ตกทุกคนครัวนางก็เปื้อนเปื้อน เพราะว่าอัน ต้นมะพร้าวในเทิงหัวเนี่ยมัน คือสังกะสีโดนมันแล้วสังกะสีน่ะบุ้มมันละหัวเบิด คือสิสุกแล้วทุกคนน้ำบกแล้ว ปรุงซะ มาป่นเลยทุกคนมานี่ สากกระเบือก็ได้ ปลาก็สุกแล้วทุกคน เห็ดก็มี ถ้าปากก้างลายที่ทุกอ้าย เพ่บ่เลยวันนี้ทุกคนเอ้ยเพ่บ่แล้ว พี่จะก้างเลยบัดนี้โอ้ยผิดเลย ผิดจังหวะเลย กินไปสู่ไปทุกคนแต่ละมื้อแต่ละเว้น ป่นปลาบัดนี้ทุกคนคือเก่า ทิ่มซะอันนี้ ลูกกลางนะทุกคน สิบ่คาคอบ่นี่นะ โทษ มันสุกแล้วมันลวน มันสุกแล้วมันหล่นลงเลยเนาะเฮาจับขึ้นมันหล่นปูลง คอยระวังเอาทุกคน ก้างขึ้นเยอะ เฮาก็สิมาช่วยเอานั่นมันมาเอาเห็ดใส่ทุกคนเห็ดเฮาต้มเท่านั้นล่ะ เด้ ตำเข้ากัน โอ้ มื้อนี้คือมีแต่ก้างแท้วะ ก็ป่นแล้วก็บ่หลายปานใดทุกคน น้อยเดียวหนึ่ง หอมเด้ ก็เอาน้ำลงมาเลยบัดนี้ น้ำปลาแดกทุกคน เฮาต้มไว้แล้ว ป๊าดโธ่ สะบัดจงลวงให้มันทุกคน อนุญาตวางไว้นี่ก่อนเด้อ อันนี้หัวหอมเฮาหั่นไว้แล้ว นี่เนาะ ของแซ่บของนัวเฮาอันนี้บ่ ว้าย เกลือมันแม่นได้อีกนะ มาเด้อทุกคน กินป่นปลานำนาตาลีมื้อนี้ แป้งนัว ของแซ่บของนัว ที่ก็ถูกอยู่ แซ่บแล้วเด้ทุกคน เครื่องปรุงเฮาก็บ่หลายเด้อ ปรุงแบบ เฮ็ดแบบบ้านนอกเฮา เท่านี้แหละ ถือว่านัวแล้วเด้ มื้อวานเอฟซีเพิ่นถามมา นาตาลี คือบ่มีผัก เพิ่นว่า มื้อนั้นเก็บผักบ่ทันทุกคน ก็เลยบ่ได้ซะ มื้อนี้มีผักเด้อ บัดนี้เด้อ นาตาลีกินบ่ต้องห่วงผักหลาย มีผักทุกคน คักขนาด มะเขือ มะพริก ลูกโดด ผักแว่น ผักกระถิน ผักคาด โอ๊ย แล้วล่ะทุกคน มาเด้อ มาเด้อ นั่นแหละ มาเด้อ เอฟซีทุกคน ทุกหม่องทุกบ่อน คุณพี่เอ้ย ยายเอ้ย มาเด้อ เบิดทุกคนเลย สาวนิ้ง สาวหยัง เบิดทุกคนเขา ลืมไปเลย มา มา มากินนำกัน ป่นปลาคือเก่ามื้อนี้ ฝนตก ผักแว่น แล้วแต่ผู้มัก ผู้บ่มักครับ บ่เป็นหยัง นี่ก็แชบ ผักแข็ง ผักคาด กินมื้อนี้พะยังมื้ออื่น กินมื้ออื่นพะยังมื้อฮือ กินไปอยู่ไปนะทุกคน แนวกินคนมันก็กินคู่มื้อคู่มื้อหั้นแหล้ว เขือสุกนางมักๆ ครับ ที่มัก ก็ขอบคุณคุณหลายเด้อ เอฟซี ทุกคน ทุกหม่องทุกบ่อน ที่ว่าบ่ข้ามโฆษณา ที่เบิ่งทางนี้จนจบ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวย มีเงินมีทองไหลมาเทมาเด้อ เผ็ด แซ่บทุกคน กินทำมาก็ได้กินนะก็แซ่บ เกินน้อย ซื้อลอตเตอรี่ โอ้ย บ่ถืก ปุบเติบปุบเตินนะ ไกลคนละที่ ถ้าว่าถืกก็สิมีแฮงอยู่ ไปหาพ่อล่ามาบ้าน เพิ่นก็เอาเงินให้ใช้แล้ว 300 บาท ขอบคุณค่ะ นี่แหละคนเฮาดีนำกันเนาะทุกคน บ่ถิ่มบ่ปะกัน เวลาตกทุกข์ได้ยากก็ซ่อยเหลือกัน ก็นางก็ดีใจ หมอให้มาซื้อกิน ซื้ออยู่ซื้อกินนั่นแหละ ซื้ออยู่ซื้อกิน ซื้อบัตรเติมเงิน ซื้อน้ำมันรถ ลืมกัดพริกดิบทุกคนนะ เก็บมาก็ลืมกัด ตายแล้วกระเพาะสิขึ้น แซ่บได้กินแบบบ้านนอกเฮาทุกคน กัดหมากพริกไปนำ คนเฮาเนาะทุกคน ผู้ใดก็อยากได้ความดีเนาะ ผู้ใดก็ดั้นด้นจะมีความดี สู้แต่ละผู้ละคน อย่าเว้าขวัญกันทุกคน คนเฮาเว้าขวัญกันบ่ดีเลยทุกคน บ่คัก นาตาลีบ่มัก คันคนเว้าขวัญน่ะ โอ้ย บ่คัก บ่ม่วน คันปิด คันเปิด พะยานแมงวันตอม ฝนกะเซาแน่ละบ่ แซ่บคักทุกคน ใช่เลย คือมาใหญ่ คือมาใหญ่แท้ สิเบิดบ่ แซ่บ แซ่บ นี่แหละกินแบบบ้านนอกบ้านนาทุกคน กัดบักพริกจ้ำแจ่ว <coughs> นัว นางสิไปปะก็เลยไปลามาว่า เอา ลาเฮาหลายละ อย่าเพิ่นรำคาญ เผ็ดเด้อทุกคนเอ้ย พ้อกันใหม่ทุกคน สู้ๆ นำกันชีวิต สู้ๆ ทุกคน